นะครับข้างหน้าคันสีแดงซ้อนสามครับ เด็กถือว่าเป็นหนึ่งคนด้วยครับหนึ่งชีวิตแล้วครับเด็กครับ นี่ครับ สองคนนั้นขึ้นไปแล้วครับไต่ไปแล้วครับ หมวกกันน็อกหมวกนิรภัยไม่ใส่ครับ ลงรูทสปอร์ตต้นชั่วโมงทางสถานีวิทยุเดือนหนึ่งไม่ต่ำแต่ สามพัน บาทครับ ศูนย์เปล่าเลยครับไม่มีประโยชน์ใดๆเลยครับ เดือนละ สามพัน ไม่มีประโยชน์เลยครับขั้นต่ำนะครับ สามพัน บาทลงรูทสปอร์ต ทุกต้นชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งเดือน นะครับ เนี่ยรณรงค์เรื่องการสวมหมวกนิรภัยครับรูทสปอร์ตทุกต้นชั่วโมงครับ นั่นแหละดูผลที่ได้มาครับ พื้นที่นี้ครับ นี่ครับมาแล้วครับ งานซ้อนขึ้นไปครับด้านบนครับ วัดด้วยครับด้านบนซ้อนขึ้นไปต้องไม่เกินสามเมตรครับ สามเมตรนับจากพื้นนะครับ นี่ครับ เปลืองเงินงบประมาณแผ่นดินโดยเปล่าประโยชน์เลยครับรถสปอร์ตต้นชั่วโมง